อี เอฟ เอ็ม ดี เจ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
สวัสดีวันพุธที่คุณผู้ฟังทักมาว่าสวัสดีวันที่แดดแรงมากเลยนะคะพี่อ้อมพี่กวงนะคะ
จริงครับ
วันนี้เป็นวันที่แดดแรงค่ะอุณหภูมิก็ เย็นที่สุดก็คือตอนก้าวเท้าเข้าออฟฟิศกับตอนเปิดตู้เย็น
แต่เมื่อคืนอากาศเริ่มเย็นๆคุณรู้สึกไหมครับ
อ่าเราไม่ได้เปิดให้อากาศเย็นเพราะว่า
อ๋อ
พี เอ็ม สองจุดห้า มันสูงจนเปิดหน้าต่างไม่ไหวจริงๆนะคะ
เจาะไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
คือก็ต้องเลือกเอาว่าถ้าจะเปิดให้มีสัมผัสลมเย็นก็ต้องใส่หน้ากากอยู่บ้านคิดว่าไม่ไหวใส่หน้ากากทั้งวันไม่ไหวแล้วนะคะแต่ว่า ก็น่าจะมีคนสัมผัสความเย็นของอากาศได้ช่วงตีห้าช่วงค่ำๆอันเนี้ยเริ่มมีแล้วแหละว่าเพราะว่าถ้าเราเห็นในโซเชียลมีเดียก็จะมีคนบอกว่าสักตีห้าเริ่มมีแบบว่าสัมผัสผิวแต่ต้องตื่นมาเช้ามากนะ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะได้อากาศเย็นๆกันนะคะซึ่ง เวลาเราอ่านหนังสือคุณผู้ฟังบางครั้งมันมีบทบรรยายท้องฟ้าในช่วงฤดูหนาว มันจะมีนะเพราะว่าถ้าโดยเฉพาะที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ หน้าหนาวเนี่ยมันจะสว่างช้า
อือฮึ
แล้วมันก็จะมืดเร็ว
เร็ว
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศภูมิอากาศของโซนประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีคำบรรยายแล้วเราพอเราอ่านแล้วเรานึกตามพี่กบคุณผู้ฟังลองนึกเล่นๆนะมันมันจะเป็นไปได้ไหมของเราจะเห็นได้ชัดไหมนอกจากคนที่ตื่นเช้าว่า ช่วงแบบ ท้องฟ้าจะมืด มืดจากนั้นจะค่อยๆม่วง
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นสีชมพู
อืม
แล้วมันก็จะค่อยๆเป็นสีทอง
อืม
แล้วก็ค่อยเป็นสีเหลืองและฟ้าอันนี้คือฟ้าตอนเช้าใช่ไหม มันจะเริ่มจากมืดก่อนแล้วมันก็จะดูแบบ ลำไรลำไรหน่อยยังไม่มีแดดโผล่มามันจะอมม่วงนิดๆใช่ไหมแต่อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพด้วยเนาะ
ทำอะไรเหรอ ใช่
แต่นี่มันจะเป็นหน้าหนาวที่แบบมืดตื้อๆใช่ไหมที่ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยหลายๆคนเวลาไปต่างจังหวัดที่แบบหนาวมากๆหรือต่างประเทศถ้าเกิดเราได้มีโอกาสไปเราก็อยากจะตื่นมาดูว่าพระอาทิตย์เวลาเขาพ้นขอบฟ้าสีของท้องฟ้าจะเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็ท้องฟ้าของหน้าหนาวเนี่ยเหมือนอย่างวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังมันค่อนข้างใสนะถ้าเราไม่เรื่องนับเรื่องแดดที่แรงถือว่าฟ้าใสนะพี่กวงคุณผู้ฟัง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเราไม่ได้เห็นสภาพการที่แบบ forecast อากาศแล้วมีรูปฝนมานานแบบเพิ่งมีถ้าเพิ่งมีเองอ่ะวันเนี้ยได้จัดๆนะคะเพราะฉะนั้นยังไงคุณผู้ฟังเวลาเดินข้างนอกถึงแม้จะมีคำว่าอากาศหนาวหรืออากาศหน้าหนาวให้ตายเถอะยังไงยังต้องทากันแดด
ต้อง
อยู่ดีและถามว่าหนาวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะหนาวทางความรู้สึกกับหนาวตามความเป็นจริงเขาแบ่งเอาไว้ด้วยนะว่าอะไรเรียกหนาวพี่ขวงรู้ใช่ไหมคุณผู้ฟังเดาได้ไหม แค่ไหนที่เรียกว่าหนาว อากาศเย็น จะอยู่ที่สิบแปดเอ้ยสิบหกถึง ยี่สิบสองจุดเก้า เราจะเรียกว่าอากาศเย็นเขาบอกอย่างนี้นะคะเขาบอกมาอย่างนี้นะ อากาศหนาวคือแปด ถึง สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียส อืมหนาวจัดจะต่ำกว่าแปดองศาเซลเซียสทั้งหมดนี้องศาเซลเซียสนะ
ใครเป็นคนกำหนดเนี่ย
ก็อาจจะเป็นฝรั่งปะ
อือฮึ
แล้วคนไทยแปลมาไงอันนี้เอามาจากของแบบนี่เลย digital platform เลยพี่กวง เนี่ยถ้าเย็นก็คือต้องประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอากาศอุณหภูมิกำลังสบายอยู่ ยี่สิบสาม แต่คนที่เกิดมาเมืองร้อน ยี่สิบสาม บางคนเย็นแล้วนะ ใช่ปะ ยี่สิบสาม ก็เย็นนิดๆแล้วป่ะ
ใช่ใช่มันแล้วแต่ว่าเราเนาะ
เราอยู่ในโซนอุณหภูมิแบบไหนกันมาแต่เอาเถอะค่ะเท่าไหร่ก็ได้ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับการได้แบบเนาะมีความสุขกับสภาพกายสภาพใจบางคนหนาวปุ๊บก็ได้ลุกขึ้นมาแต่งตัวนิดๆหน่อยๆให้ตัวเองมีความสุขกระจุกกระจิกก็เอาละอะขอให้เต็มที่ค่ะวันนี้วันพุธค่ะเราเริ่มต้นกับแค่มองขึ้นฟ้าต่อกันที่
จริง
Hidden Track นะคะซูลูปาก้าชอบอยู่คนเดียวเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอขอบคุณที่เลิกกันแล้วก็สิบเจ็ดตอนเปิดเธอหมุนรอบไอ ชอบอยู่คนเดียวอะ คำหนึ่งคำมันตีความได้สองความหมายจริงๆนะ
ถูกครับ
คำว่าชอบอยู่คนเดียวความรู้สึกแรกคุณผู้ฟังตอนที่ฟังความรู้สึกแรกคำว่าชอบอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
คุณหมายถึงตัวคุณเอง
อืม
หรือคุณหมายถึงอีกฝั่งหนึ่ง
เราหมายถึงตัวเราก่อนสิ
คือเราชอบอยู่คนเดียวอ่ะอย่ามายุ่งกับเรา
อืมอย่ามายุ่งอืม
ชอบอยู่คนเดียวหรือฉันไม่ไม่มีแฟนก็ได้ฉันชอบที่จะอยู่คนเดียว
ถูก
แต่จริงๆแล้วเขาคำเดียวกันน่ะแต่คนละความหมายเลยนะ
อืม
ชอบเธอ
อยู่คนเดียวเลยนะ
ชอบอยู่คนเดียวเลยไม่เคยชอบคนอื่นนะเออใช่ไหม
ไม่ชอบคนอื่นเลย
มันอยู่ที่ คนพูดจังหวะพูดบริบทหรือว่าและที่สำคัญประสบการณ์ของคนฟังด้วยนะ ถ้าคนฟังฟังแล้วฟังด้วยความแบบ สมมติไม่ได้ฟังบริบทแต่ฟังอ่ะ บางคนหลงตัวเองก็จะแบบชอบฉันอยู่คนเดียวสินะ <laughs> ก็เป็นไปได้หรือในขณะที่บางคนอาจจะแบบอ๋อเขาชอบอยู่คนเดียวงั้นเขาคงไม่อยากอยู่กับเราอ่ะตัดพ้อไปอีกแล้วแต่เพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นเลยเหมือนกันนะคะว่าการฟังที่ดี มันก็ต้องไม่ใช่แค่หูฟังนะ
อืม
มันต้องฟังด้วยแบบสังเกตให้รอบเหมือนกันเพราะบางครั้งภาษาที่มันแทรกมาไม่ใช่ภาษาพูดค่ะ
ก็
ภาษากาย
อืม
สีหน้าท่าทางบางอย่างมันแทรกกับเรามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญค่ะขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ส่งข้อความมาคุยนะคะบอกว่า
ใช่
ถึงจะหนาวช้าแต่หนาวนะกรมอุตุเขาบอก <laughs> ก็มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
อืมมาช้าแต่มานะก็โอเค
อืมมาช้ายังดีกว่าไม่มา
ครับ
ถึงจะบอกว่าจะหนาวถึงกุมภาฉันก็จะรอ <laughs> ฉันพร้อมจอดรถตากแดดสงสารรถมากเลยค่ะอืมก็เข้าใจเวลาตากตากแดดเอาคุณผู้ฟังแล้วเก็บของในรถหรือยังอย่าลืมนะคะเพราะเราพกแอลกอฮอล์กันจนชินป่ะ ยิ่งถ้าเป็นบางคนพกเป็นกระป๋องอ่ะ
อืม
เขาก็ยังคงเตือนนะไม่ให้พกพวกไอ้กระป๋องที่เป็นอัดแก๊ส
อืมใช่ใช่
ทิ้งไว้ในรถเพราะมันระเบิดปุ๊บมันอาจจะไม่ได้ทำให้รถเป็นอะไรละค่ะนอกจากสกปรกก็มีใช่ไหมบางทีกระป๋องน้ำอ่ะน้ำอัดลมอ่ะ พอระเบิดปุ๊ในรถเนี่ยรถเหนียวเลยนะ
ครับ
คุณผู้ฟังก็ต้องเอาไปล้างอีกนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราก็มีอะไรก็มาคุยกันนะคะคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาได้ทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินและอย่าลืมนะคะสำหรับบางคนเรียบร้อยไปแล้วกดสิบเจ็ดไปแล้วยินดีด้วยถ้าพอยคุณถึง ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย point แลกบัตรไปได้หนึ่งใบก็จริง แต่เข้างานได้ถึง สอง คนสำหรับการที่เราจะไปเจอกันที่ อี เอฟ เอ็ม Chill on the Beach ครั้งที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ไปหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกาเราจะไปเจอกัน สิบเก้า พฤศจิกาที่ Ambassador City จอมเทียนพัทยานะคะ หนึ่ง นาทีเท่ากับ หนึ่ง point ผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังณปัจจุบัน เพลงที่คุณอยากได้ เพลงที่คุณอยากฟัง การพูดคุยกัน และรวมไปถึง point ในอนาคตที่จะทำให้เราได้ไปเจอกัน อากาศสบายๆด้วยนะ และดูคอนเสิร์ตชิ
จริงริมทะเลนะ
ล สวยๆ เลิศจะตายนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นอ่ะเริ่มสะสม point กันต่อค่ะ
พุทโธพุทโธ